คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาวันนี้กลับมากันอีกครั้งนะครับผมกับเกมตีตุ่นนะวันนี้เรามีพอยเริ่มต้นนะครับผมอยู่ที่หกร้อยพอยเนาะก็เดี๋ยววันนี้เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะ ไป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  โอเคสี่สิบได้อยู่ อืม โอ้กระต่ายโดนแย่นะครับ มาคืนมาแม่ ผมไม่เข้าอีก เดี๋ยวรอบนึงไม่มาจริงครับ เหลืออยู่สามร้อยเองนะตอนนี้ โอเคมาผมตัวหนึ่ง ไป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 อุ้ยมาอีกตัวเชี่ยสองตัวติดว่ะโอเคตอนนี้ขึ้นไปที่แปดร้อยพอยแล้วนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ผมได้กำไรแล้วนะครับผมอุ้ยปลาเก้าร้อยด้วยกำไรสี่ร้อยแล้วนะครับตอนนี้ มีไหมมีไหมมีไหมขอทีเด็ดหน่อยขอทีเด็ดหน่อยนี่ไงติดตัวครับผม มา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 โอ้โหไม่เข้าว่ะอันนี้ กำไรสี่ร้อยอยู่นะครับตอนนี้ มามีไหมมีไหม โอ้โหมีเลยวะ อะไรวะเนี่ย โอเค อะไรอีกนึง เชื่อผมว่า เริ่มแย่อยู่กันนะเนี่ยมันเริ่มไม่เข้าแล้วนะครับ โอเคถ้าดูต่ำกว่าประมาณแปดร้อยแล้วกันทุกคนผมจะพอเลยแล้วกันนะ เพราะการที่เราจะไปต่อเนี่ยทั้งที่มันไม่ได้แล้วเนี่ยก็ถือว่าผมว่ามันเสี่ยงไปวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูอยู่ที่แปดร้อยแล้วผมแต่ถ้าเกิดได้ที่หนึ่งพันเนี่ยผมก็ขอเลิกเลยแล้วกันเนาะก็ถือว่าเป็นกำไรที่ผมโอเคนะครับจุดนั้น แต่ตอนนี้ก็ไม่น่าได้ละก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนคลิปนี้ก็ได้มาที่แปดร้อย point แล้วก็ผมเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วกันนะทุกคนในคลิปนี้ก็วันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย